หมดเลยเนี่ย
อ่าสวัสดีครับพ่อ
อะไรอย่างแม่งอ่ะ
เออ
แม่พี่น้อง
แม่เป็นสิบว่ะ
โอ้ไม่มีเปล่าเนี่ย
อด อดอ่ะ
แต่ไม่ใช่ป่าบนดอยเป็นป่าโค
บอก
เออแอลป่าโค
เออ ตายเจ้าของมาเลยดูเรือ
นั้นเราเป็นหารที่ ให้อาหารสัตว์ การลอกคือนกคือหนู คือแมว มีน้ำล้อมรอบ มีปลาเล็กปลาใหญ่ ไม่ใช้โซลาร์เซลล์ ใน อยู่ ริมคลอง
เอ๊ะก็หมดแล้วเลยนะเนี่ยเนาะ
วันนี้จะไม่อยากกิน
เรื่องอย่าง
ไหน
โคกแล้วแปลงเออไว้ต่ำเสีย
ฮะ
เนี่ยสนามว่ะ
โอ้โหขอ แล้วพูดคำแฝง
ถ้ากันไหน
เอาละครับ
คำเสีย
โอ้แกงเผ็ดปลาไหลครับ ปลาไหลอัน ซอกคืนนี่ ใส่ตุ้มเลยจะสี่ห้าตัว ตัวตัวใหญ่นะ อ่า น้ำพริกมีอะไรบ้างอ่าโรงงานไม่พ้อง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ตะไคร้ ขมิ้น หอมแดงหอมขาวหรือกระเทียม หอมแดง เรางาโขก ก็แฝกปีเนี่ย
เนอเดี๋ยวก่อนโขกให้มันละเอียดก่อน
แฝกปีอืมแบบแห้ง อ่าพริกแห้งครับ
อืม
อืม โขกพริกแห้งละเอียด เราตามด้วยข่าตะไคร้ขมิ้น หรือมะกรูด ดูยาวครับโอ้โหเดี๋ยว คนต่ำคนคนต่ำอายุน้อยอ่อนเบาเสียนี่
โอ้โหเดียว ฮะ
ที่น้ำปูมี
เพิ่งจะเจ็ดสิบสามดูอ่า อ่อนน้อย
เหรียญน้อยเดียว
เขี้ยวหมดครบเลยครับ
อันนั้นเลยใส่แล้วเนอะ
เขี้ยวน้ำนมผมเอาใส่ข่า ใส่
ใครก่อน
จะไข่ขมิ้นเข้าไป หรือมะกรูดแล้วไป พวกนี้มัน เรียนยากใส่ไป ผมบัวใส่ที่หลังครับว่า ถ้าใส่ตัวนี้ ต่ำแล้วโอ้น้ำตาไหล ต้องใส่ที่หลังป่ะ ใส่เปี้ยใส่ ก็ผักเคียงมีผักที่ จะใส่แกงอ่อมปลาไหลมีของมี อ่าขาอ่อน แหว้งหรือมะแว้ง ผักชีใบเลื่อยหรือว่าใบเหรอ
ที่ฝรั่ง
ผักชีฝรั่งอ่ะ ใบเล็บคุดครับ เป็นสมุนไพรหมดอะ แล้วมี มะใบมะกรูดหั่นฝอยครับอืม พริกขี้หนูสดอืม ใบมะกรูดหั่นฝอยสุดอันนี้ใบเหรอ อันนี้ขาขาวดำอ๋ออ๋อ
ข้าขาวดำ
ฮะ
ไอ้เนี่ยเขา
ขาขาวดำนี่ออกรสขมๆครับ ออกขมๆบานเนาะ ก็ต้อง แกงอ่อมต้องมีขมหน่อยคล้ายๆว่าแกงอ่อมควายใส่ใส่เพี้ยเนาะ แล้วก็ใส่อย่างไปใส่กระเทียมไป
เนี่ย เตรียมก่อน
อืมไปครับ นะครับปลาไหล แล้วมี เครื่องเคียงมีน้ำพริกน้ำปูอร่อยน่าดูน้ำปูนี่เอ่ยนะครับ ที่น้ำปูมีมีห้องอะไรวะ ที่ส้มผมมีเหรออ่า อะไรหมกที่ส้มที่ส้มหมกช่วยจะหมกที่ส้มหวาน
หนังไก่ทอด
แคบไก่แคบไข่คือแคบวะ
หนังไก่ทอด
หนังไก่ทอดอ่าแก้วพริกน้ำปูเจ็บพอดี อืม ไหนได้มั้ง อืม แล้วใส่หอมบัวครับ ใส่หอมแดง ใส่หอมแดงไปแล้วหอมแดงลงไปแล้ว เราใส่ตามด้วยกะปิเป็นเสร็จสิ้นในการกระบวนการ ทำน้ำพริกแกงอ่อมปลาไหลครับวันนี้ โอเคไหมครับโอเคนะครับ นะครับ ทำไก่นะครับ อันนี้คืออยู่ในสวน ของเจ้าของสวนครับ
ที่ต้มอ่ะ มุกอ่ะ
จำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาดูกระบวนการ
มุกอะไร
ในการแกงครั้งหนึ่งอ่าโอเคครับแล้วก็ติดตามนะครับ เป็นทางน้ำ คล้ายๆจะเป็น คลอง ลำเหมืองคล้ายๆลำเหมืองอันนี้เป็นที่ คล้ายที่งอกริมเหมืองแต่เขามาอยู่ตรงนี้ ครับเป็นลอกไข่ของชลประทาน เขามีลำเหมืองเล็กไหลผ่านแล้วมี น้ำไหลผ่านมาจากสปริงเวย์ของ อาหาชลประทานมาจอกครับ ป่าตรงนี้ มีป่าบอนป่าผักบุ้ง อ่าครับ แล้วใส่อันป่าปอโง่โง่แล้วป่า ครับพวกเขา ทำการ เที่ยว ทำการนี้ พูดโอ้ ลงเป่งเลยเก็บบุเกิด มีน้ำไหล นี่มีผักกูดเยอะผักกูด ผักกูดผักหวาน บอนจุน น้ำมีปลาไหลปลา ปลาไหลปลาบะไหลห้อง ปลาไหลคือปลาตายแล้วไหลไปไม่ใช่ ตัวยาวๆครับ มีใบอมใบอมไม่ใบอย่างว่าอมใบเตย ยืนนี่หอมนะครับ อ่าจะประมาณนี้ดูไปดูกันแกงปลาไหลเนาะ ดูขั้นตอนการแกงอ่อม ปลาไหลครับ
ไหล
สูตรคนเมียง
ปลาไหลปลาไหล
นี่ไปสูตรนั้น
ปลาไหลปลาไหล
เมียง เพราะว่าใส่น้ำมันใส่กระทะเรา ข้าน้ำมันหน่อยใส่กระเทียมลงไป ล้างแช่หุ่นดักปิ้ง อืม อืม ข้ามันตรงว่าที่ไหนก็ข้ามันบอกว่าใส่ เสร็จแล้ว ผัดให้ กระเทียมหอมหอม
เก็บเลยเก็บผักกูดเลย แดงปลาด้วย
เราได้ล่ะ เก็บผักกูด
เดี๋ยวฝนตกแล้ว
ผักกูดเขาหวานเนาะ เขาหวานเนาะ
นี่อะไรอ่ะ
หอมแดงให้ความหอม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใส่ ไอ้ไข่ถึงเขาไอ้อันเดียว เดี๋ยว
แต่อ่อนเนี่ย
อืม
อ่อน
เอาใส่ไปพริก
โอ้ท่องน้ำพริกน้อยเดียวนะ
เดี๋ยวโค่นโค่นนั่นบอกฟอง แค่น้ำพริกคือแต่ถ้าอะไรวะ ผัดน้ำพริกคือหอมอ่าแล้วก็เริ่มมาตั้งได้แล้วเดี๋ยวตั้งจิ้วจิ้ว
เงินเจ๊กเนาะ
อ่าเริ่มมากินแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว ผัดไปเรื่อยให้มันหอม กินแค่มันไหม้น้อยหมด ผมขึ้น เอาเสียงอะไรเอ่ย
ติดแล้ว
อ๋อไม่รู้เสียงอะไร
เออ
เอาละโบโบใส่
ติดกระทะแล้ว
ปลาไหลลงไปครับ ใส่ไปไปคนคนคน
โอ้เป็นหม้อเหรอ ที่พอน้อยเดียวเนาะ
ใส่เครื่องเลย
หม้อนี่มันเลิกอยู่
หอมฉุยครับ พริกมันเคลือบกับเนื้อปลานิดหน่อย ผัดไปสักครู่มันแห้งนิดหน่อย ให้ ปลามันเซ็ตตัว
สองร้อยขายก็หม้อนะ
โอ้โหสองร้อยบาทขายแล้วสี่ร้อยครับมา ผมก็กินนะข้าวราดแกงปลาแห้ปลาไหลสามตีนน้อยเดียว ตีนน้อยอ่ะซอยบางๆรักเครื่องไปเยอะ
<laughs> เหรอ
น้ำรักคุกใคร
เออไปตามบอกว่าลวด ฉะนั้นเหรอ พอแล้ว
ไปเลย ใส่น้ำแล้ว อ่า ใส่ไปคนคนให้เข้ากันรอมันสุก สุกแล้วตำหมกแควนเขาใส่ครับมาหอมหมกแควนครับมา โอเคก็ ขั้นตอนก็จะประมาณนี้ครับ ใครมีขั้นตอนไหนเพิ่มเติม ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับว่าจะทำยังไงมาทำพาทำต่อทำทำปลาเนาะโอเคครับประมาณนี้ครับ อ่านี่เราจะต้องการมกชิ้นส้มครับแม่ หมกชิ้นส้มชิ้นส้มชิ้นส้มไม่ใช่แหนมชิ้นส้มผมเมืองว่าจิ้นส้มครับแม่ เราจะว่าห่อ นี่เอาจะมกสองห่อ เอาสองห่อมารวมกัน ครับว่า มารวมกันแล้วก็ห่อห่อครับ ก็จะประมาณนี้ครับแม่ ส้มหมกสุดยอดเลยนะโอ้โหถ้าเมียกินส้มหมกสองห่อข้าวนึ่งสามบาทอร่อย
เราได้พริกแซ่ใส่ตัวใส่
อืม รอ อ่าลังเตาถ่านก่อนหมกเตาถ่านอร่อยหอม เหมือนใช่ไหม
แซ่กับเทียม ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย
เอาแก้มาใส่ก็ห่อห่อมา ไอ้หอมกิน จริง กับสุดหลังกว่า แล้วแต่คนชอบครับ กับสุดมันจะหอมอ่ะ เหลือง ใช่อ่ะ
เออ
โอ้โหเจ้า
เฮ้ยเว้ยนะ
ตัวนี้ ปลาเย็นก็ทุกครับทุกดู ปลาไหล พอปลาไหลมันสุกใกล้สุกแล้วสุกเรียบร้อยครับ รอเดือดๆโอ้
เปื่อยเว้ยจิ้มหนึ่งชิ้น หมกแขว้ง
เราใส่ ใส่มะแขว้งลงไปนะครับ ใส่มะแขว้งลงไป
ครับ
ใส่มะแขว้ง
โอ้ไปแม่
ใส่ปลาแขว้งปลาชีปลาล่างแล้วก็อัน และพุทธนะครับไม่ใช่ดังว่า
อืมอืมใส่ใส่กด
ใส่นะ
ดีงูล่ะ
ดีงูล่าหรือขาขาวดำ ขาวดำนี่ป่ารสว่าลดไข้ บำรุงสุขภาพทางเพศกินแล้วปึ้งปังปึ้งปังแต้มแต้มเลย เปิ้นว่านะ
โอ้คนผมได้อะ
ดู ดูยูทูบมาเขาว่า บ้านใครมีก็ มีก็ชอบไปปลูกนะครับปรุงอาหารได้ครับซอยซอยจะออกรสขมคล้ายๆดีคล้ายๆเพียแต่ไม่ใช่ขม ขมไม่ว่าขมหู จะมือจับขึ้นนะ ก็ขมนิดเฉยเลย
ชี้ฝรั่งกับ
ที่พลังเราพุทธใส่ไป แล้วดู
ห่อน้อยไปละ
เอาใส่ใส่ผักขาวดำลงไป โอ้ข้าวแข็งเยอะ ผักขาวดำลงไป ใส่แขวนไป อืม ใส่แขวนลงไปครับ อืม ลูกโซ่เลยลูกใส่ข้อมือแล้วกินไป อ่า ผู้ก็เพิ่นบาง ห้ามยกโคกเทใส่มะขาม
ใบมะกรูด ใบมะกรูด
พอมะขามมันถึงแผ่นดินอ่ะ มันตกแตกแล้วไปกินแล้วมันหุ่นเน่าอะไรอย่าง ครับอันนี้เป็นการเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว
ต้องจิ้มเนาะ
เยี่ยม
รุ่นนี้มีจิ้มเนาะ
ไม่จิ้มก็บรังหาขว้างครับ โอเคครับ มาเลยจมูกจมวน ลูกเล็กเด็กแดงคุณเฒ่าคุณแก่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
โอ้เม็ดอ่ะ เม็ดก็ได้กินเรียนก็ได้กินลูกโป่งก็ได้กิน
คุณน้า คุณน้าคุณอาคุณลูกคุณนั่งคุณน้องหมดลุงก็ได้เด้อมาสิข้าวโตด้วยกัน
น้ำปูก็มี โอ้
ป้ากระเป็ด
ครับ
ปะกระเป็ด
อย่างเริ่มเหลือ
นอก็มีพดมีอยู่นอ้
โอ
มันหมดโอ้บ่หมด
แก
เสื้อ
เตี้ย
อ้อมไปเย็นเนื้อหัวเนื้อ
คลุมเขากะ เสื้อคลุมเก้าอี้ฮะไปใส่อันไปลมนี่
แกอ้อมไปเย็น
อะยะ
เสื้อไว้เก้าอี้ฮะกะ
ผัดเห็ดลม
อย่างคือมัน คือมันแห้งอ่ะ
มุกจิ้ส้ม
คนหน้ากากไว้เก้าอี้ฮะ
น้ำพริกน้ำปูพ่อ อร่อยน่าดูน้ำปูนี่เออ
เนี่ย
เออมีลายอ่ะ
อืม มาเลย
อ่ะ
ใครมากินนะช่วยเหลือมาได้เรื่องของเรามันน้อยนะ
อืมนั่นเด้อหมมีแล้วเด้อหมดก็หมดแล้วเด้อ
ว่าเราเนิน ยกเลยกินเลย
อืม หมดก็หมดแล้วเด้อ
กอกบอก อืม
หมดก็หมดแล้ว
นี่ที่แจ้งเหรอ
อืม
ที่แจ้งไม่แจ้งให้จ้ะ ม่อนใจว่ะ ก็เมียแต่ม่อนใจว่ะ ปูก็มี
เนื้อเน้นเน้น
โอ้ป้าเป็ดอ่ะ น่าจะ ลงอย่างก่อน อืมเผ็ดเนี่ย โอ้ ดูละ
อืมเดี๋ยวไปกินแบบอืม
นั้นมันน้อยเรื่องเรื่องนั้นมันไม่แก่ล้นอ่ะ แต่นั้นน้อยจับอ่ะ
อืม
แตกล้นอ่ะ เออเค็มเนาะ น้ำมันน้อยเลย
ลาบกะ กะปิแบบ จางจางกะปินะกะ
แต่น้ำมันน้อยนะ
อืมละ
น้ำมันเห็นด้วยอ่ะ
ก็ญี่ปุ่นให้ติดมือไหม กับ
อักดูเนาะต้ม
ว่าไม่พูดนะ
เข้าไปโอ้
รวบน้ำเนี่ยกะ
อืม
รวบน้ำเนี่ย ไอ้กินน้ำเหลือง อยู่เขาเดียว โอ้โหหัว ต้องปลา
ลงปลาจะตุ้มละ
คั่วลง
อือหือ มันก็ไม่น้ำ เก็บมา
ดีที่สุด
ที่เติมน้ำหน่อยแต่ว่า เพิ่มน้ำก็
ไม่ใช่
อืม
เปิดแล้ว น้ำ
เฮ้ย
เปิดแก
มันเค็มเลย น้ำถ้วยเดียวได้ ใส่หม้อ เค็มไม่ได้ก็
ที่ตัวส้มหมก
เสียเสีย อืม โอ้โหดอะคือว่าโหดเลยโหดว่ะ มันถูกแค่ลูก
เออ
อืม
ฝนก็ตกอ่ะ
ก็รวมถึง
ตกที่โตที่ใจ
อืมเขาเนี่ย
ที่ปู
โอ้
อ้ำอ้ำ ไปนอก
อ๋อ
บริษัทตัวเนี้ย
ถึงเมืองนั่นแหละ
ที่ไหน
โอ้ตัวลงแล้ว